สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียง คณิษฐาชาแนล เล่ห์ลวงรัก ตอนที่ 2 ฉันชื่อขวัญตา ขวัญตาเธอเป็นผู้หญิงรูปร่างอวบ ผิวขาว สูง 155 เซนโดยประมาณ ซึ่งเป็นความสูงของผู้หญิงส่วนใหญ่ สิ่งที่เธอโปรดปรานคือการได้ลิ้มรสอาหาร ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาว อาหารหวาน ความสามารถพิเศษของเธอ เธอสามารถบ่งบอกเครื่องปรุงที่ใช้ในการประกอบอาหารของแต่ละจานได้อย่างถูกต้อง เมื่อเธอได้ลิ้มรส ฉันว่าเธอน่าจะเรียนคหกรรมทำอาหารมากกว่าที่จะมาเรียนเอกภาษานะ จิตรีกระแนะเพื่อน จิตรีเป็นผู้หญิงรูปร่างผอมบาง ผมยาวเป็นลอนตามแบบฉบับของนางงาม อีกทั้งความสวยของเธอก็ไม่แพ้ดารา จิตรีจะมีนิสัยตรงข้ามกับขวัญตาทุกอย่าง เธอเลือกกินเฉพาะ ไม่น้ำตาล ไม่หวาน ไม่น้ำมัน แป้งน้อย ของทอดงด เธอเลือกกินผักผลไม้ เนื้อสัตว์เป็นบางโอกาส เธอรักการออกกำลังกาย อะไรที่ว่าทำแล้วสวย ทำแล้วดี เธอจะทำทันที ความแตกต่างของขวัญตาและจิตรีทำให้เธอเป็นเพื่อนรักกันโดยปริยาย จิตรีไม่เคยมูลลี่เธอว่าอ้วน ซึ่งเพื่อนๆมักจะล้อเธอว่ายายอ้วน แทนที่จะเรียกชื่อเธอ แต่จิตรีไม่เคยเรียกหรือล้อเธอเหมือนเพื่อนๆ หรือใครๆที่ชอบแกล้งเรียกเธอว่ายายอ้วน จิตรีจะเลือกสั่งอาหารที่เธอชอบ ขวัญตาจะเป็นคนคอยขจัด เก็บเรียบอาหารแทบทุกจาน แล้วก็พึมพำ จะให้ฉันผอมได้ไงเนี่ย เสียดาย สั่งมาตั้งเยอะ เธอกินนิดเดียว อาหารเหลือตั้งเยอะ ฉันก็ต้องทำหน้าที่เพื่อนที่ดี กวาดเรียบไง คนอื่นจะได้ไม่ว่าเราได้ เสียดายอาหารที่สั่ง จ้าเพื่อน จิตรีแกล้งกระแนะเพื่อน วันนี้บ่ายโมงมีประชุมที่คณะ อย่าลืมซะล่ะ ขวัญตาหันมาบอกจิตรี ก่อนที่เธอจะเดินเข้าห้องสอน ใกล้ๆถัดจากห้องของจิตรี เห็นว่ามีอาจารย์ใหม่สองท่าน จิตรีโผล่หน้าเข้ามาใกล้เพื่อน พร้อมล้อว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย อยากรู้จัง ก่อนที่เธอจะหัวเราะเบาๆแล้วเดินเข้าห้องสอน ขวัญตาและจิตรีเป็นอาจารย์มหาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ บ่ายโมงทุกคนรวมกันในห้องประชุมคณะ ผมขอแนะนำอาจารย์ใหม่สองท่าน อาจารย์ปรเมศท่านจบปริญญาเอกจากประเทศอังกฤษ อาจารย์ขวัญชัย ท่านจบปริญญาเอกจากประเทศฝรั่งเศส หลังจากการแนะนำตัวของอาจารย์ใหม่ทั้งสองคน ก็ต่อด้วยเรื่องประชุมในเนื้อหาสาระต่างๆอีก2 ชั่วโมงโดยประมาณ จิตรีเราไปกินชาบูกันเถอะ ฉันหิวมาก เธอกินผักฉันกินทุกอย่างโอเคไหม จิตรียิ้มเบาๆที่มุมปาก เมื่อเห็นอาการของเพื่อน ระหว่างที่เธอกำลังเดินเข้าไปในร้านชาบูที่คิดว่าใกล้ที่สุด พลันสายตาก็เหลือบไปเห็นชายหนุ่มสองคน สวัสดีครับ มาร้านนี้เหมือนกันเหรอครับ เธอได้ยินเสียงผู้ชายพูดทัก สายตาของทั้งสองมองไปยังเพื่อนสาว ราวกับว่าในที่นี้มีแค่เพื่อนสาวฉันคนเดียว มากับอาจารย์ขวัญตาค่ะ เพื่อนสาวพูดพร้อมกับหันสายตามาทางฉัน คราวนี้ฉันเริ่มจะมีตัวตน เพราะเพื่อนสาวฉันได้แนะนำ สวัสดีครับ ทั้งสองทักฉัน แล้วก็หันสายตาไปยังเพื่อนฉัน เอาเป็นว่าวันนี้ผมขอเลี้ยงอาจารย์ทั้งสอง เพื่อเป็นการผูกมิตรนะครับ อาจารย์ปรเมศชิงพูดขึ้นก่อนที่ฉันกับเพื่อนจะหาที่นั่ง สรุปเราต้องหาที่นั่ง4ที่เหรอนี่ อาจารย์ปรเมศเป็นผู้ชายวัย30กลางๆ รูปร่างหน้าตาถือว่าดี สมส่วน แต่ก็ไม่จัดว่าหล่อมาก แต่โดยรวมๆแล้วก็ถือว่าเป็นผู้ชายที่เมื่อผู้หญิงเดินผ่านก็ต้องมีการหันหลังกลับมามอง ส่วนอาจารย์ขวัญชัยเป็นผู้ชายขาวๆผอมๆ หน้าตาออกตี๋ๆ บุคลิกเป็นคนร่าเริงอารมณ์ดี เราใช้เวลาในการกินอาหารมื้อนั้นประมาณชั่วโมงกว่าๆ ก็แยกย้ายกันกลับ อาจารย์ขวัญชัยเป็นคนคุยสนุก จากอาหารมื้อนั้นทำให้เราทั้งสี่คนเริ่มสนิทกัน ฉันรู้สึกได้ว่าอาจารย์หนุ่มทั้งสองคนหลงรักเพื่อนฉันอย่างหมดใจ แต่ภายในมหาลัยไม่ได้มีแค่อาจารย์ปรเมศหรืออาจารย์ขวัญชัยที่เป็นผู้ชายในมหาลัย ยังมีอาจารย์ผู้ชายหลายๆคนที่หลงเสน่ห์เพื่อนฉัน ซึ่งจากเหตุผลนี้ทำให้อาจารย์ปรเมศตีสนิทกับฉันเป็นกรณีพิเศษ เพื่อหวังจะให้ฉันเป็นสะพานทอดไปหาเพื่อน ผมซื้อขนมมาฝาก อาจารย์ปรเมศพูดขึ้น หลังจากที่ยื่นขนมส่งให้ฉัน ในถุงมีขนม แต่เป็นขนมเพื่อสุขภาพมากหน้าหลายตา ฉันนึกในใจ ฝากฉันหรือฝากใครกันแน่ เพราะที่เห็นเห็นมันไม่ใช่ขนมสำหรับฉัน ผมซื้อมา2ถุงสำหรับอาจารย์กับอาจารย์จิตรีครับ ฉันรับมาแล้วพูดปนยิ้มขอบคุณค่ะ ทั้งๆที่รู้ว่าฉันเป็นแค่ทางผ่าน แต่มันก็ทำให้หัวใจฉันพองโต จิตรีฉันมีขนมมาฝากอีกละ คำต่อท้ายว่าอีกละแสดงว่ามันบ่อยมาก จิตรีหัวเราะเบาๆกับอาการที่ฉันเป็น อาจารย์ปรเมศพยายามที่จะใกล้ชิดกับจิตรีโดยผ่านฉัน ทำให้ความใกล้ชิดที่เขาพยายามทอดไปยังจิตรี มาสะสมกับฉัน ฉันพยายามหักใจและคิดว่าเขาไม่ได้ชอบฉัน เขาชอบเพื่อนฉัน ขวัญตาเธอก็บอกเขาไปสิว่าฉันมีคนที่ฉันเล็งๆไว้แล้ว คนที่จิตรีเล็งไว้เป็นคนที่ครอบครัวเขามีหน้าที่การงานทางสังคมดี ฐานะร่ำรวย แถมยังเป็นลูกชายคนเดียว ที่สำคัญ ครอบครัวของจิตรีและครอบครัวของเขารู้จักกันดี จึงทำให้ปัญหาแทบจะไม่มี ฉันรู้ ขวัญตาพูดเบาๆ แต่ฉันไม่กล้าบอกเขา ฉันกลัวเขาจะเสียใจ เขารักเธอมากนะจิตรี ขวัญตาพูดเหมือนทำท่าจะร้องไห้ เธอทำท่าเหมือนเธออกหักจากฉันเสียเองนะ จิตรีหัวเราะเบาๆ เธอจะบอกเขาตอนนี้หรือตอนไหนเขาก็ต้องเสียใจ เอาเป็นว่าเธอจะบอกเขาเองหรือจะให้ฉันบอกล่ะ เอาแบบนี้ละกัน ฉันจะให้คุณศักดิ์มารับฉัน แล้วเธอก็แกล้งพาอาจารย์ปรเมศมาเจอคุณศักดิ์ตอนมารับฉัน โอเคไหม ฉันจะได้แนะนำคุณศักดิ์ให้เขารู้จัก แค่นี้ก็จบละ ฉันได้แต่พยักหน้า และแล้ววันนั้นก็มาถึง เขาไม่มาสอนเกือบจะอาทิตย์ละ จู่ๆอาจารย์ขวัญชัยก็เดินมาหาฉันอย่างร้อนรน อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ช่วยไปดูอาจารย์ปรเมศหน่อย ผมพูดเขาไม่ยอมฟังอะไรเลย นั่งดื่มเหล้าติดๆกันมา 3-4 วันละ ผมจนปัญญา หมดคำที่จะพูดกับเขา ผมรู้ว่าเวลาสามารถรักษาทุกอย่างได้ แต่ผมกลัวเขาจะตายก่อนเวลาจะรักษาใจ ฉันแอบไม่สบายใจและแอบสงสาร พร้อมกับน้อยใจปนในความรู้สึก คนที่เขารักก็ไม่รักเขา คนที่เขาไม่รักก็รักเขาจนหมดใจซะเนี่ย ฉันยืนอยู่หน้าบ้านอาจารย์ปรเมศ บรรยากาศเศร้าๆอย่างบอกไม่ถูก ฉันกดกริ่งเรียก อาจารย์ปรเมศคะ อาจารย์ปรเมศ ไม่มีเสียงตอบ ฉันลองเอามือผลักประตูรั้ว ประตูรั้วไม่ได้ล็อก ฉันถือวิสาสะเดินเข้าบ้าน พร้อมเรียกเบาๆ อาจารย์ปรเมศคะ ภาพที่ฉันมองเห็นเบื้องหน้า เขานอนบนโซฟารับแขก ข้างๆเต็มไปด้วยขวดเหล้าไม่ต่ำกว่า10 ขวด ฉันปลุกเขาด้วยเสียงเบาๆ อาจารย์ปรเมศคะ เขาพลิกตัวแล้วเรียกชื่อ อาจารย์จิตรีมาหาผมใช่ไหมครับ อาจารย์จิตรีมาเยี่ยมผมใช่ไหมครับ หน้าตาของเขาอิดโรย ขอบตาช้ำ เขาดึงฉันเข้าไปกอด ฉันพยายามผลักเขา เรียกชื่อเขาให้มีสติ ฉันอาจารย์ขวัญตานะคะ ฉันพยายามผลักเขาแต่ก็ไร้ผล เขาเรียกหาแต่ชื่อเพื่อนฉัน เขากอดฉันไว้แน่น ปากก็เรียกชื่อ จิตรี จิตรี ผมรักคุณ ผมรักคุณมาก คุณทำกับผมอย่างนี้ได้ยังไง ฉันตกใจมาก เขาไม่มีสติ และทำเรื่องเลวร้ายที่สุดกับฉัน ฉันได้แต่นั่งร้องไห้ เจ็บใจตัวเอง บางครั้งความหวังดีก็ทำร้ายเรา